เรื่องการก่อสร้างแล้ว
แล้ววันนี้เนี่ยที่กลุ่มมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
มาในนามกลุ่มอะไรนะฮะวันนี้โทษที
จริงๆเรามาวันนี้เราใช้ชื่อว่าเราใช้เรียกพวกเราเองว่าเครือข่ายประชาชน8จังหวัดลุ่มน้ำโขงในประเทศไทย
เป็น ครับ
ฮะเรามาเพราะอะไรที่ต้องมารอบนี้
มาจริงๆแล้วเรื่องนี้นะเราเคยมาปีที่แล้วกันละ
ครับ
ครั้งหนึ่งมายื่นหนังสือกับบริษัทช.การช่าง
เดือนเมษา
ซึ่งบริษัทช.การช่างก็รับปากว่าจะพิจารณา
ครับ
แต่ว่าผลที่เราเหมือนที่เราพูดไปมันไม่ได้ไปเป็นไปตามนั้น
ยื่นหนังสือนี่ยื่นไม่ให้ชาวบ้านช่างสร้างถูกไหม
ใช่ปีที่แล้วเรายื่นไปแล้ว
ใช่
จอน
เพราะ
เรายื่น
ช่างว่าจะพิจารณา
ฉะนั้นแต่ว่าเมื่อขณะนี้เราเห็นแล้วว่ามันยังดำเนินการต่อไป
รัฐบาล
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะที่คุณ ธีรพงศ์บอกว่ามันเป็นการฉีกมติของ กรรมการมนตรีความมั่นคงใช่ไหม
ค่ะ
การทำการเรื่อง
โดยที่ไม่ได้สนใจช.การช่างไม่ได้สนใจเลย แล้วก็เริ่มทำแล้วเราก็คิดว่า พวกเราก็เลยมีการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อมายื่นหนังสือให้ช.การช่างอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ก็มายื่น
ครับยื่น
วันนี้
หนังสือชาวกันช่างอีก
อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วไม่ใช่เฉพาะช.การช่างวันนี้เรายื่นหนังสือให้กับธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ธนาคารที่จะให้เงินกู้
ธนาคารไทยพาณิชย์ด้วย เสียครับ
อ๋อมีธนาคารไทย4ธนาคารที่ให้เงินกู้
เพื่อให้กับ
ค่ะ
ใช่
แล้วคิดว่าถ้าเขาทำแบบนั้นแสดงว่าเขาอนุมัติเงินกู้ไปแล้วสิครูตี
มีการอนุมัติเงินกู้
ครับ
เรารู้ใช่ไหมว่าอนุมัติ
รู้ข่าวว่าจะมี
อนุมัติรู้
เงินกู้แล้ว
การอนุมัติเงินกู้แต่ว่าเราก็
ข่าวครับ
มายื่นหนังสือให้กับไทยพาณิชย์ว่าสิ่งที่คุณกระทำนั้นและให้เงินกู้กับบริษัทช.การช่างนั้นมันได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนในอนาคต
แล้วทางที่ยื่นไปเนี่ยอยากให้ธนาคารไทยพาณิชย์ทำยังไงคะยุติการ
ต้องหยุดให้เงินกู้
หยุดให้เงินกู้เลยครับ
ถอนเงินกู้ออกมา
ครับ
เสริมนิดนึงสาเหตุที่เรามาวันนี้นะครับเนื่องจากว่า
ครับ
บริษัทช.การช่างได้มีการประกาศอย่างชัดเจนให้สัมภาษณ์และออกข่าวด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยบริษัทตัวเองได้เซ็นสัญญาแล้วที่จะสร้างเขื่อนและก็ได้มีการดำเนินการสร้างเขื่อนอย่างเป็นทางการแล้ว14
ค่ะ
มีนาที่ผ่านมา
ค่ะ
โอ
ซึ่งและก็นี่คือเป็นสาเหตุที่ว่าเราต้องกลับมาอีก
้
ครับ
คราวที่แล้วเดือนเมษาเรามาแล้วเรายื่นเราไปประท้วงที่หน้าสถานทูตลาวเราไปที่ทำเนียบไปที่สภาแล้วก็ไปที่ช.การช่างคราวนี้ต้องมาอีกนะครับ
ต้องมา
นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราต้องมาวันนี้
ค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าลาวกำลังทำผิดข้อตกลงของ MRC แล้วทาง MRC เขามีท่าทีว่ายังไงคะ
ผมว่า MRC ก็คงทำอะไรไม่ได้เพราะว่า MRC เป็นลูกน้องของรัฐบาลทั้งสี่ประเทศ
MRC ก็ไม่มีน้ำยาอยู่แล้ว
อืม
ใช่
ถูกไหมฮะ
นี่คือปัญหาใหญ่
มีไหมใน MRC ด้วยกันแม้ว่าไม่มีน้ำยาเนี่ย ฟังดูเหมือน MRC บอกว่าให้ศึกษาเรื่องนี้ให้ชัดเจนก่อนแล้วมีการยืดออกไปใช่ไหม
ครับ
ครับ
เฉพาะเรื่องเขื่อนไซยบุรีเนี่ย
เขื่อนไซยบุรีฮะ
แล้วยืดออกไปเนี่ยกี่เดือน
10 ปี
ยังไม่
10 ปี
อ๋อยืดออกไป10 ปี
มีการ
กรณี10 ปีนี้คือการข้อตกลงช่วงก่อนแต่ว่าเมื่อข้อตกลงเมื่อประมาณธันวา8
ฮะ
ธันวาที่แล้วเนี่ยเป็นการประชุมระดับคณะมนตรีของ MRC ก็คือว่ายังไม่ได้กำหนดขออย่างน้อยให้ศึกษาผล
ให้ศึกษา
ให้ศึกษาเพิ่ม
กระทบใหม่
อ๋อหมายถึงให้ศึกษาเพิ่มเติมในผลกระทบ
ครับเพิ่มเติมครับ
ใหม่เลย
เพราะฉะนั้นยังไม่อนุญาตสร้าง
ยังไม่ใช่ครับ
ครับ
แต่วันนี้
จนกว่า